กราบสวัสดีทุกท่านอยู่ช่อง หลอดพีทอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่ในเกม Apex Legends ที่ห่างหายกันไปเป็นเวลา สี่ห้าเดือนมั้งโอเคก็กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ ว่างครับปิดเทอม มา ก็ผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ค่อยได้มีเวลาว่าง stream แล้วก็อัดคลิปลงเท่าไหร่ครับ มา เคมีเวท
Take this one.
skin สวยเชียว ผมจะเล่นไปในทางของออกเทนนะครับ
What are you waiting for? Let's do this!
ส่วนเพื่อนอีกคนเล่นตัวอะไรนะ Pathfinder โอเค
Ready to go.
ก็ ฆ่าไปก็พอสมควรแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ ก็พอเล่นได้บ้างนะครับ ไม่ถึงกับขั้น ยิงไม่ค่อยโดนก็ ทุยถ่ายแล้วแต่ตาบางตาก็ยิงได้บางตาก็ยิงได้ ลงนี่มันเลยได้ไหม ตรงนี้เลย
I love this part! Okay. Let's go over here.
ผมจะไปลงข้างล่างครับ ข้างล่างมันมีเรียกไงชั้นใต้ดินปะเออ ทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าอยู่นี่ ได้เกราะ หมวก โอ้ไม่มีปืนเลยวะออกเจอละ ไอ สี่ห้า ก็ถือว่าใช้ได้แต่อยากได้ปืนใหม่กว่านี้
สวัสดีคนดูสองคนครับ เหมือนมันกระตุก
ใช่ ใช่ต่อไปต่อ ฟาร์มต่อครับ อยากได้ปืนที่มันดีกว่านี้ อยากได้ Spitfire ผมไม่ค่อย อะไรกับ อาร์ เก้าเก้าเท่าไหร่
ค่อยดีเลย
มันก็ดีแหละแต่ อยากได้อื่นมีคนตรงนู้น ไม่เห็นตัวมาไปก่อน มา อ๋อแฮมล็อกไม่เอา เอาเก็บศูนย์ อ่า สามศูนย์หนึ่ง มา เก็บเกาะเก็บ อัสตา แล้วตัว อ่ะ ไว้ คูณสองเนี่ย Spitfire เอามาเนี่ย ทิ้งกระสุนมา
Light ammo here.
มันเกาะสองหมดแล้ว สี่แปด เวอร์ชัน ใครอยากได้ก็เอาไปผม มีสเปซไฟแล้วเอาดิเวอร์ชัน ซัมบิกสองกระบอก อืมเกาะม่วง ของเต็มตัวเลย เอาฟินิชคิดมา อืมคนที่ยิงมันไปไหนวะ ตอนนี้กระสุนก็ไม่ได้เยอะมาก แค่มีกระเป๋าสองแล้วเอ้ยมันมีคนไม่ได้
Don't worry, it won't slow you down.
เพื่อนยิงอะไรกัน บ้านมีอะไรไหมไม่มี สุดเพจ เก็บไม่ได้เต็ม
ของแต่งปืนให้มันดีเลยก็แล้ว ไม่รู้ละ
New kill leader. Show off.
โอเค เราข้ามไปฝั่งนู้น โอเคไม่มีคน เฮ้ยคนหาย เชี่ยแล้ว เจ๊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 โอ้ย โอ้ยเกือบ เออมาดิ เออน็อกสองเพื่อนมาช่วยเร็วเพื่อนมาช่วยหน่อย เพื่อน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  เออเพื่อนมาช่วยละ
โอเค
โอเค
โอ้ อุ้ย มีคน
เกือบตาย อ่า
ไปหา อุ้ย
อุ้ยเปลี่ยนฮีโร่เพื่อนคนเดียว ถอยก่อนถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว เอาเทนข้อดีคือมันจะรีเลือดเองเรื่อยๆนะครับถ้าเราอยู่นิ่งเอ้ยถ้าเราไม่โดน damage มันจะรีเลือดเอง อุ้ยเพื่อนน็อกอะ
อุ๊ย
ขาต่ำไป โอ้ยเกือบน็อก โอเค
Standing still. You're lucky I like
ลุกขึ้นมา โอเค ฟาร์มต่อ
We should def check out that care package.
เก่งนะเนี่ย
ไม่เจอคนเลยคนไม่หมดวะ ตามหาคน อุ้ย ลงนี่เลยเจอคนก็ลงเลย ไป
And I'm bored now.
อ้าว คิวมาก ไปไหนวะเฮ้ยจำแท็กแถวนั้นยิงยิงทิ้ง พังสิวะเออ ยิง jump pad ทิ้งนะครับถ้าเกิดไม่ยิงทิ้งมันจะเป็นของให้คน โหโคตรแม่น มันจะทำให้พวกมันเข้าวงได้ง่ายขึ้น อะไรวะ decoy อ่ะ เออ รู้เป็น decoy จะไปยิงอีก
ฝั่งนี้ก่อน
แปลก
You I'm standing still. You're lucky I like you.
ไม่ใช่
Replicators on the way, amigos. One moment. Gotta use a Phoenix kit.
ไม่โผล่มาวะ โผล่มาดิ โผล่มา ไม่โผล่ปาก่อนแล้วกัน อีกฝั่งก็ไม่โผล่ว่ะ
It's go time!
ไปละเพื่อนถอยเราถอย เราสู้ไม่ไหวแล้วคนเดียว
ฝั่งสองตี สามสอง
นนเห็นไหม
Way out there, like little cucarachas.
ไวจริงเลยเว้ย
Target spotted.
ใช่เหรอ ไม่ใช่ airdrop น่าจะกดมาผิด Peacekeeper ใช่ไหมเนี่ย มีแล้ว มีใช้ไหม มีไหม ไม่มีใช้นะ
Peacekeeper here.
ไม่มีนะอ่าใช้ อยากได้กระสุนเฮฟวี่เพิ่มจังเลย
It's go
เผื่อ ที่จริงมันก็พอแหละแต่เผื่อไว้ด้วยมัน
Light ammo.
สำหรับแค่สองชุด
I need heavy ammo.
แบบแบบ
Lucky us, we are already inside the ring.
Delivering care package.
สะอาดเชียร์วันนี้
Yo, we should check out that care package.
ดอกแก เปลี่ยนโหมดปืนเล่น ว่าง ปล่อยเพื่อนไปรอยดอก เจอคนเหรอ เออปล่อยเพื่อนไปเอาไอ้ดอกก่อน เกาะแดงอะไรก็ได้เอามาเถอะของม่วงไม่เอา เอาอะไรวะเนี่ย เอา มีกระสุน heavy ไหมอยากได้ heavy heavy Phoenix Kit เอามาก่อน สามไม่เอา ไม่มีเลย เพื่อนโดนยิงก่อนน่าจะโดนยิงส่วน เดี๋ยวนะสองตี้
Watch out for the new kill leader, friend.
มองไม่เห็น
Got them.
อ๋อตรงนู้น ทำให้เพื่อนก่อนเผื่อเพื่อนในคนจะยิงอุ้ย วิ่งมาแล้ว วะ เป็นดักข้างบนก่อน เผื่อมันจะขึ้นมาข้างบน ไม่ลง ไม่มี sniper ไม่มีหาไม่เจอ เพื่อนลงแล้วก็ลง โอเค ข้างบน ข้างบนมีข้างล่างมี เฮ้ยมีมีเกาะมีเกาะ โดนโดนโดนปึ๊บเออ น็อกหนึ่ง ข้างบนอะ หลบหลังประตู โอเคเพื่อนจะอ้อมไปอีกฝั่ง โอเค เหลือตีสุดท้าย อยู่บนไหนวะอยู่ข้างบนวะ โอเคลงมาหมดแล้ว ดักสองฝั่งผมอยู่ตรงนี้ เพื่อนดักอีกฝั่ง บีบแล้วอะแต่มันยังไม่เข้าวงเลยผมอยู่ ขอบวงเลยเนี่ย เฮ้ยเสียงอันนั้นนี่ว่ะใช่ไหม เสียงไอ้ที่อันนั้น วง โอ้ไอ้ไอ้นั่นน็อกแล้ว คนที่ยังไม่น็อกอยู่ ไม่ดีคอย โอเคปึ๊บ ขออีกนัดหนึ่ง นัดเดียวนัดเดียว ใครเออ
โอ้ยแชมป์แรก
โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชม เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปแล้วถ้าเสียงไมค์ไม่ดีหรือเสียงอะไรแท้ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
You are the Apex Champion.
อืม